เงินค่ะเงินที่นอก everything
โอเคครับผมเริ่มกันที่ท่าแรกกันเลยนะครับ เริ่มแรกครับผมหันตัวไปทางด้านซ้าย ยกเข่าซ้าย body wave นะครับ เงินมา หนึ่ง สอง สาม จากนั้นแจกเงินต่อเลยครับที่ สี่ ห้า และชิดครับผมมือรวบ หก และบิน เจ็ด นะครับ จากนั้นครับผมขับปอร์เช่ที่ แปด และ หนึ่ง ก้าวขาขวาไปข้างหน้านะครับ สะโพกไปหน้าหลัง สอง และ สาม และเดินเลยครับก้าวขวาที่ สี่ ห้า หก เจ็ด และเชิดที่และ แปด จากนั้นครับผมมือนะครับ พร้อมกับอกนะครับ single double หนึ่ง สอง เบิ้ลเร็วที่ สาม และ roll อกด้านซ้ายครับที่ สี่ และเก็บ ห้า เก็บ หก และลงน้ำหนักขาขวาย่อลงครับขึ้น เจ็ด เร็วที่ แปด และ จากนั้นครับผมเหวี่ยงแขนขวาพร้อมกับเตะขาขวาครับที่ หนึ่ง และก้าวขาขวาไปข้างหน้าครับผมมือซ้ายพัด สอง สลับครับผมที่ สาม และตบมือก้าวขวา สี่ จากนั้นครับผมย่อลงมือขึ้น ห้า หก และปัดเร็วครับที่และลง เจ็ด และมือขึ้นที่ แปด โอเคครับผมทีนี้นะครับเดี๋ยวเราลองนับจังหวะเร็วขึ้นดูกันบ้าง เตรียมพร้อมครับ stand by หันซ้าย ห้า หก เจ็ด body wave ยก หนึ่ง สอง สาม แจก สี่ ห้า ชิด หก บิน เจ็ด ขับปอร์เช่ ฟินฟินฟินเดิน สี่ ห้า หก เจ็ด เชิด แปด single double หนึ่ง สอง เบิ้ล สาม อกไป สี่ เก็บ ห้า หก ย่อ เจ็ด เร็ว แปด และเตะ หนึ่ง พัด สอง สาม ปัด สี่ ห้า หก ปัดลง เจ็ด ขึ้น แปด เรียบร้อยครับผมทีนี้นะครับเดี๋ยวเราลองเต้นกับเพลงแบบ slow motion ดูกันบ้างนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลย โอเคครับผม เตรียมพร้อมครับ stand by ห้า หก เจ็ด ยกเข่าซ้าย หนึ่ง สอง สาม แจก สี่ ห้า ย่ำ หก บิน เจ็ด ขับ แปด และ หนึ่ง สะโพก สอง และ สาม เดิน สี่ ห้า หก เจ็ด เชิด แปด อก หนึ่ง สอง เบิ้ล สาม อก สี่ เก็บ ห้า หกย่อเจ็ดเร็วแปดเตะหนึ่งพักสอง สามตบสี่ลงห้า หกปัดเจ็ดขึ้นแปด เรียบร้อยครับผมสุดยอดมากๆครับและก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพลง Money นะครับฟังแล้วรวยของพี่เปิ้ลไอรินนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะลองฝึกเต้นนะก็สามารถฝึกได้เลยนะครับหรือถ้าเกิดใครที่ยังเต้นไม่ได้นะครับหรือยังเต้นไม่ทันนะก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ตลอดเลยนะครับผมและถ้าเกิดใครอยากให้ผมสอนเต้นเพลงอะไรเพิ่มเติมนะครับก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายเฮ้